โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเล่นทีมของ Android Cell Saga ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง saga ที่ผมชอบนะ saga ของ Cell นะครับ ซึ่งทีมในเกมโดคังเนี่ยทีมเนี่ยทีมของ Android Cell Saga เนี่ยเป็นทีมที่ดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเป็นทีมที่ตัวละครในแคทเนี่ยมีอยู่เยอะก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเก่งไม่สุดเท่าทีมแบบเช่นทีมมาจินบูซาก้าอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งก็คือผู้นำมันเนี่ยผู้นำหลักของแคทเนี่ยเป็นของ Cell แอล อาร์ ใช่ไหมครับ ใช่ ซึ่งมันนำได้แบบไม่ดีเท่าไหร่ครับ มันเชิงดีมันก็ดีอยู่ระดับหนึ่ง แต่คือมันก็มีสิ่งที่แย่ก็คือมันนำ เอ ที เค ให้น้อยกว่าทีมอื่นๆ ก็คือผู้นำของแคทนี้ครับผู้นำของตัวหลักของ Cell นะนำให้กับแคทนี้ครับแคท Cell Saga นะครับบวกคีบวกสี่แล้วก็บวก เอช พี เอ ที เค เนี่ย เอช พี กับ เอ ที เค บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้แหละคือข้อเสียของทีมนี้ก็คือผู้นำหลักของมันเนี่ยมันนำ เอ ที เค แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะ damage เบามากในในทีมของเรา มันจะ damage เบาไม่เท่าทีมอื่นอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นข้อเสียของของของแคทนี้นะครับนั่นแหละแต่ผมก็แค่อยากมาลองเล่นดูว่าเล่นในเกมจริงเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนในปัจจุบันของเราในเซิร์ฟเราตอนนี้นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าทุกคนในช่วงนี้นี่คือคงไม่น่าได้หยิบมาเล่นบ่อยเท่าไหร่เนาะทีมเนี้ยเออเพราะว่าใน เอส บี อาร์ ก็ยังไม่ได้มีงานให้ใช้นะครับในหลักๆก็ทีมไม่ได้ดีเท่าทีมอื่นๆด้วยไงก็เลยแบบอาจจะไม่ได้หยิบมาใช้งานบ่อยอยู่แล้วผมว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะแบบนานๆที่หยิบมาใช้งานเล่นขำๆอ่ะเออเข้าใจไหมนั่นแหละซึ่งผมก็อยากให้มันมีผู้นำแบบผู้นำหลักๆจริงๆมาเลยแบบเป็นตัวละครตัวใหม่ซึ่งก็ถ้ามาใหม่ก็ไม่รู้จะขายตัวอะไรผู้นำหลักของทีมนี้แบบเต็มที่อ่ะนะเออเป็นแบบพวกโกฮังตัวใหม่เหรอมันจะขายซ้ำได้เหรอแบบว่าเป็นโกฮังไซยะสองตัวใหม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือระบบใหม่มันจะสามารถใช้ตัวละครชื่อซ้ำกันได้ไงเออในอนาคตของเรานั่นแหละนะครับนะนั่นแหละนะก็โอเคนะครับนะก่อนจะไปทำการเล่นกันเนี่ยนะครับทีมของทีมนี้นะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวพามาชมก่อนแล้วกันนะนี่ก็แต่ละตัวนี่คือเป็นอย่างที่รู้กันเนาะอยู่ในภาค Cell เขาจะเป็นพวก Android ส่วนใหญ่ Android แล้วก็พวกของพวกทังพวกโกฮังอะไรเงี้ยพวกชาวไซย่าที่เป็นแบบในภาค Cell เบเกต้าโกคูอะไรอย่างนี้นะครับอืมโกฮังอนาคตติดนะอันนี้ถ้าใครมีตัวละครของโกฮังอนาคตสีม่วงก็ดีเลยครับสามารถนำเล่นได้นะฮะนะก็ประมาณนี้เท่าที่ผมสังเกตก็คือตัวละครสีม่วงในทีมเนี่ยสีม่วงมีเยอะมากนะสีม่วงโคตรเยอะหลักๆคือผมว่ามันแบบตัวละครสีมันมีครบก็จริงแต่ว่ามันจัดแบบให้มันลิงก์ด้วยกันมันก็จัดยากนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทางสีม่วงมากกว่าเลยนะดูดิสีม่วงเยอะมากเลย เพราะ Cell นี่ก็ต้องเอามายืนคู่ลิงก์กับ Cell แอล อาร์ เนาะ ถ้าอยากเล่นแบบทีม Cell อะไรเงี้ยนะครับคือทีมเนี้ยมันจัดได้สองรูปแบบก็คือจัดแบบเป็นทางสาย Android กับทางสายของพวกโกฮังอะไรเงี้ยนะซึ่งผมนี่จัดแบบผสมกันก็คือจัดเป็นฝ่าย Android หนึ่ง rotation แล้วก็ฝ่ายของโกฮังอีกหนึ่ง rotation นะครับก็คือทีมประมาณนี้นะก็ผมจะทำการเล่นแบบว่าเอา Android สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนี้เนี่ยเอามายืนคู่กันนะครับเป็นหนึ่ง rotation และแล้วก็อีก turn นึงก็เป็นของโกฮัง แอล อาร์ ฟ้ากับ อี ซี เอ พ่อลูกตัวนี้เอามาคอย support ได้นะครับ ส่วนที่เหลือสองตัวเป็นของ Cell กับสิบหกเนาะก็ สองตัวนี้ก็คือสามารถวน turn ได้เลยครับอยู่ตำแหน่งสามไปเรื่อยๆเลยทุก turn ก็ประมาณนี้นะครับลงตัวเพราะว่าสิบหกก็คือสามารถนำมา support ให้กับโกฮังได้ให้กับทีมด้วยนะครับดีมาก support สูงนะ support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นอีกตัวละครที่ดีในทีมนี้ครับเพราะมันเป็นตัวละครหลักของทีมมันเองอะแหละของทีม Android Cell Saga เพราะว่า ใน cat อื่นก็คือเล่นได้ยากแล้วแหละ cat อื่นคือมันจะเล่นได้แบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่เท่า cat นี้ เพราะว่าเป็นตัวละครข้างตู้ของโกฮังฟ้าก็คือเล่นมาคู่กับโกฮังฟ้าอะไรเงี้ยครับอืม นั่นแหละก็ ถ้าใครมีก็เล่นคู่กับโกฮังฟ้าได้ดีมากๆตัวนี้มันเอามา combo ด้วยกันได้ไงเออเปลี่ยนร่างได้ง่ายขึ้นนะครับตามเนื้อเรื่องอะแหละนะถือว่าดีมากๆนะครับงั้นก็โอเคนะ ไปลุยได้ครับผมทีมของ Android Cell Saga ซึ่งเปิดมา turn นี้คือค่อนข้างจะ <laughs> ไม่ได้เปิดมาดีเท่าไหร่ฮะแต่ก็โอเคอยู่ นะ ซึ่งผมก็ขอใช้ item ช่วยในการเล่นด้วยละกันจะได้ไปไวๆเพราะถ้าเป็นคลิปแบบแนว showcase ตัวละครนี่คือผมจะไม่ใช้ item ช่วยนะครับจะพยายามโชว์ ความสามารถของตัวละครแบบดีที่สุดของมันเองด้วยตัวเองเอออะไรอย่างนี้แต่คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปของการโชว์ทีม pure ๆไงก็เลยใช้ item ช่วยได้นะไม่ผิดหรอกก็ไปครับนะตอนนี้คือยังไม่ต้อง item ก็ได้นะ เหลือใช้เลยอ่ะ จริงๆใช้เลยก็ได้เนี่ยครับเพื่อจะได้เพิ่มความเร็วแต่ผมคิดว่าถ้าผมใช้มันคงจะฆ่าไม่ได้มั้ง turn นี้ แต่ก็ไม่แน่นะฮะถ้าหากว่า Cell ตัวเพื่อนนี่มัน critical อะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสฆ่าได้นะ Cell เพื่อนนี่ up link มาเต็มเลยครับแล้วก็ดาวลงด้วย น่าจะโหดใช้ได้อยู่ไป อือฮึ เพราะว่าด่านนี้สิบเก้ามันกันคีบาสเนี่ยตีพลังขึ้นเต่าใส่ไม่ได้ ไปสองล้าน damage ตรงของผู้นำหลักของทีมคือ Cell แอล อาร์ มันจะเก่งในเกมยาวไม่สุดเท่าไหร่นะต้องให้มันเปลี่ยนร่างก่อนถึงจะเก่งนะครับ โอเคเรียบร้อยไป Cell ล้านเจ็ดอืม นะ เรียบร้อยนะฮะ ไปเร็วมากๆด่านมันเก่าแล้วล่ะนะมาใส่กับดรเกโลแล้ว มาครับคราวนี้เป็นคู่ของสิบแปดกับสิบเจ็ดนะฮะอยู่ด้วยกันนะครับคีบาสไหมไม่คีบาสด้วยเอาละบอกเลยว่า คือตัวเนี้ยไอ้สองคู่เนี้ยสิบเจ็ด สิบแปด อี ซี เอ สีม่วงกับสีแดงเนี่ยมันเก่งนะเว้ย คู่พ่อลูก อี ซี ก็วน turn ไปให้โกฮังฟ้านะครับ อืม นะ สิบแปด สีม่วงกับ สิบเจ็ด แดงนี่คือเก่งมากนะครับ ถ้าใครมีก็อย่าลืมนะ อย่าลืมทำนะ อย่ามองข้ามนะ มันใช้ได้นะตัวเนี้ย ไอ้สองตัวนี้คืออยู่ด้วยกันเก่งมากครับ นะ สิบแปด นี่ก็หลบได้แท้งได้ คือมันเป็นสาย stack เอ ที เค Defense ทั้งคู่อ่ะ เออ ดูดิ โคตรเก่ง นะ ตีล้านเก้าล้านแปดอะไรเงี้ยครับ ใช้ได้อยู่ฮะ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบแย่มากนะ อืม ก็ผมคิดว่าเราคงไม่ได้หยิบมาใช้งานบ่อยไง เออ ก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดทีมของภาค Cell แล้วก็จัดเล่นด้วยกันเลยแล้วกัน เล่นได้สบายอยู่ฮะ ดีเหมือนกันนะ คู่ของ Android Cell Saga เมื่อกี้นะครับ นี่ไง สิบแปด นี่แหละ สิบแปด art เดียวกันเลยเนี่ยนะ โอเค มาแล้ว turn นี้ครับ มี สิบหก support ให้ด้วยครับ เอาเข้าจริงก็เป็นทีมที่ดีนะผมว่า เป็นทีมที่ดีระดับหนึ่งนะ เรื่องของการแบบ เรื่องได้ไหมตายง่ายอะไรเงี้ย เพราะว่าทีมมันนำคีบวกสี่ไง มันติดตรงแค่ว่ามันนำ เอ ที เค น้อยเฉยๆแหละผมว่า ไม่งั้นคือแม่งดีไปแล้วทีมเนี้ย แม่งดีมากเลยแหละนะ อืม แต่ก็คงสู้ทีมมาเจนบูซาก้าไม่ได้นะ เพราะทีมนั้นมันแคทผู้นำแบบ มันมีหลายตัวแล้วก็เรียกว่าไง ตัวละครในแคทมันเยอะกว่าแบบเยอะกว่ามากๆนะ อืม เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งก็ทีมนี้มันก็เลี้ยงด้วยกันได้ดีอยู่นะ ส่วนใหญ่เป็นพวก Cell อะไรเงี้ยแหละครับ Cell พวกโกฮังก็มีเหมือนกันได้อยู่ สิบแปด แม้ตายเข้ามา ไม่น่าเข้า สิบหก มันแทงได้ ติดการ์ดอยู่ ติดปะวะ ติดเรียบร้อย หมื่นห้า โคตรเบา โกฮัง สี่ล้านแปดนะฮะ นี่แหละ บิวอัพโกฮังที่แท้จริง อืม มาเซนโคเข้าไป นะ ถ้าอยากเปลี่ยนร่างเร็วก็คือต้องเลือดต่ำง่ายๆครับ ทำก็คือเปลี่ยนร่างง่ายๆเลย ขอแค่เลือดต่ำก็พอแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือเรามี สิบหก ในทีมของเราด้วย ก็คือเปลี่ยนร่างให้โกฮังได้ง่ายมากๆตรงนี้นะครับ ต้องแบบไปโดนโจมตีไม้ตายสักหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย เออ ให้ตัวละครบางๆโดนโจมตีไม้ตายมาก็ได้ น่าจะแบบเลือดต่ำได้เหมือนกัน สิบแปด กับ สิบเจ็ด ก็ defense หลักแสน up ทั้งสองตัวเลยเนาะ ก็โอเคครับ คือ สิบเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นสาย stack defense นะฮะ ส่วน สิบแปด ตัวม่วงนี่คือเป็นสาย stack เอ ที เค ก็แหวกแนวกันไปคนละสายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรง สิบแปด กับ สิบเจ็ด นี่คือดีเท่ากันนะ ตรง สิบแปด นี่คือเป็นตัวละครสาย stack เอ ที เค ก็จริงครับ แต่ passive มันไปทางสายป้องกันมากกว่า passive สิบแปด มันหลบได้แล้วก็แทงได้ครับนะ ส่วน สิบเจ็ด นี่คือสามารถเบิ้ลไม้ตายได้ด้วย คือมันดีคนละแบบอะเออ นะ ถึง passive มันจะเก่งไปทางสายแทงแต่ stack เอ ที เค ได้อะไรเงี้ยก็แบบแนวเนาะ เนี่ย damage สองล้านแล้วครับ สองล้านก็ใช้ได้อยู่ ตัวละครตู้ธรรมดาเนี่ย อืม ล้านกว่า ไม้ตาย <laughs> ไม้ตายเดียวกันเลยแม่ง ไม้ตายแม่งทำย้อมแมวฮะ เปลี่ยนแค่ภาพ art เฉยๆ อือ สองหมื่นสี่ อืม เบาฮะ เบามากเลย นี่อีกล้านเก้าฮะ แต่ว่า damage ไม่ได้แรงมากนะ อืม ล้านต้นๆนะไม่ได้ถึงขั้นแบบสามล้านเท่าสมัยนี้ไง สมัยนี้คือ damage แม่ง over มากครับ อืม ก็ประมาณเนี้ยนะ มา turn นี้ก็ โอ้โห <laughs> turn นี้คือแบบแม่งเป็นสุดยอด turn อีกหนึ่ง turn เลยก็ว่าได้นะ ถ้าแต่ว่าโกฮังเราเปลี่ยนร่างแล้วอะ ถ้าโกฮังเราเปลี่ยนร่างไปร่างไซยะสองนี่คือแม่งจะโคตร god นะ turn เนี้ย support ครบอะไรเต็มที่หมดนะครับ เต็มที่แบบเยอะมากๆ โคตรดีบอกเลย อย่างนี้แล้วกันนะ อืม มาโชว์สักหนึ่งรอบดีกว่าว่า damage จะเท่าไหร่นะ ของโกฮังฟ้าตรงนี้ คือออกมาแค่สอง turn ก็ว่าได้ตรงเนี้ยนะ ออกมาแค่สอง turn สาม turn เองนะครับ อาจจะตีประมาณหลักหกล้านเจ็ดล้านเลยมั้งเนี่ยผมว่านะ เพราะแม่ง support สองตัว แล้วลิงก์แม่งเกือบ full อ่ะ เออ แรงแน่นอนนะฮะ อย่าเบิ้ลนะเว้ย ดีมาก ดูครับ หกล้านเก้า เกือบเจ็ดล้านครับผม ไม่เลวเลยนะ อันนี้คือมีมี item ของบูมาเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่หนึ่งชิ้นนะครับ แรงมาก ถ้าเปลี่ยนร่างคือแรงกว่านี้ไปอีกนะ ถ้าเปลี่ยนร่างเนี่ยแรงกว่านี้ไปอีกนะ สุดยอดมากเลยฮะ ก็ทีมมันก็แข็งแกร่งนะ เขาจริงก็โอเคนะเนี่ย <laughs> ผมชอบอยู่นะทีมนี้ ได้อยู่ฮะ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นทางสาย speedrun มากผมว่านะ มันเป็นทางสมดุลมากกว่า ถ้าอยากเล่นแบบผ่านชัวร์ๆก็คือทีมเนี้ยสมดุลมากครับ เพราะว่ามันแทงได้ตีแรงได้เหมือนกันไงนะ แต่ว่าอาจจะไปได้ช้ากว่าทีมอื่นหน่อยนึง เพราะว่า damage ไม่ได้สุดมากครับ มันจะไปตกที่โกฮังอย่างเดียวไง ส่วน Cell ก็คือต้องรอเปลี่ยนร่าง ซึ่งมันเปลี่ยนร่างต้องเลือดต่ำอะไรเงี้ย ก็แบบว่าต้องพึ่งจังหวะด้วยนะ มันก็โอเคอยู่ทีมนี้ ไม่ได้กากอะไรมากมายนะ ใช้ได้แหละ ผมว่าโอเค แต่ใช้เวลาในการ stack นานนะ เออ มันตัวละคร stack ในทีมนี้มันเยอะ มันก็ขึ้นกับว่าเราจัดทีมยังไงมาได้แหละครับ เพราะว่าทีมนี้ก็คือจัดได้หลายรูปแบบเนาะ อืม ไปทาง Cell ล้วนก็ได้ Android ล้วนก็ได้อะ อันนี้ผมจัดมาสองฝ่ายไง ทั้งฝ่าย Android กับฝ่ายตัวดีนะ อยากเลือดต่ำแล้วเว้ย อยากเปลี่ยนร่างอ่ะ <laughs> จะได้เปลี่ยนร่างไหมเนี่ย ไปพ่อลูกไปแทงช่องหน้าแล้วกันนะ เปลี่ยนร่างได้ไหมวะ อยากเปลี่ยนร่างเหลือเกิน แบบนี้ อ่าฮะ โอเคครับผม คือเลือดมันก็ เลือดทีนี้มันก็เยอะนะ เลือดห้าแสนกว่าเนี่ย เลือดเยอะแล้วก็ถึกด้วยครับ แล้วก็คอยฮิลได้ต่างๆนานา คือฮิลก็มีอ่ะ เออ ฮิลจาก Cell แหละ เวลาเลือดต่ำแม่งฮิลร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไง ดีมาก โกฮังอีกสี่ล้านหกครับ แบบ no item นะ เฟี้ยว แรงใช้ได้ อืม คือถ้าทีมมันนำแบบร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือมันจะตีแรงขึ้นมากๆนะ เมื่อกี้คือตีหลักห้าล้านได้เลยอ่ะ จริงๆ นะแต่เสียดาย <laughs> แม่ง มาเจอกับ Cell ร่างแรกแล้ว อยากไอ้นั่นน่ะ ผมอยากให้มันเลือดต่ำอ่ะ ได้ไหมเนี่ย หืม แต่ถ้าเลือดต่ำ Cell มันก็เปลี่ยนร่างไงแล้ว Cell แม่งเปลี่ยนร่างมันก็เลือดรีอะไรเงี้ยโกฮังมันจะเปลี่ยนร่างยากมากเลยนะ จะได้เปลี่ยนร่างไหมวะเนี่ยฮะ ไปครับสิบเจ็ดไปแทงช่องหน้าแล้วกันนะสิบเจ็ดน่าจะโดนไม้ตายมาเจ็บใช้ได้ตรงนี้ defense สองแสนห้า defense ไม่แตกไวชิบหายสิบเจ็ดตรงนี้ ตีแค่สองสามรอบแม่ง defense เด้งมาสองแสนห้าเหรอเนี่ย ขึ้นไวนะครับขึ้นไวมากไอ้คู่นี้ ตีเข้ามาครับตีไม่เข้าอ่ะต้องตีไม่ตายเข้ามาถึงจะเข้าแม่งเอ้ย จะต่ำไหมเนี่ยเลือดเนี่ย สมดุลอยู่นะทีมนี้นะครับแล้วเบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลแล้วแม่งก็ถึกขึ้นไปอีกไงประเด็นน่ะ สิบเจ็ดนี่คือ defense ขึ้นไวมากครับ แล้ว passive แม่งเบิ้ลได้ด้วยไง passive แม่งก็โอ้โหดูเบิ้ลสามตีสามรอบ โคตรเฟี้ยว ถึกชิบหายอย่างเงี้ย ตีสามรอบบ้า ไม้ตายมาไม่น่าเข้าแล้วว่ะผมว่าเข้าไหม ไม่เข้า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดจัดทีมนี้ ที่มันดีครับแต่ว่ามันไปได้ไม่ไวอ่ะเออ สังเกตได้เลยว่าทีมมันไปได้ช้าครับ ต้องใช้เทมช่วยหน่อยนึงนะเออแม่งคือแม่งเอ้ยเวน จะเลือดต่ำได้ไหมเนี่ยไม่คงต่ำยากอะไรผมว่าเลือดแม่งต่ำยากแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนร่างแน่นอนเลยโกฮังกูเนี่ยจะได้เปลี่ยนร่างป่าวะ เอออยากเปลี่ยนร่างโกฮังนะเนี่ยฮะ เออ ยังไงดีฮะ นี่แล้วกันฮะ อยากเปลี่ยนร่าง <laughs> ผมอยากเปลี่ยนร่างโกฮังมากเลยเนี่ย คือมัน defense มันขึ้นไวเกินไปมันเปลี่ยนร่างไม่ได้เว้ยเอาจริงแล้วมันเปลี่ยนร่างไม่ได้แล้วอะ defense แม่งไปไวมากทีมผมอะ เพราะว่าตัวละครในทีมนี้คือมัน defense มันเยอะหมดเลยอะ ทั้งตัวฟรีทั้งตัวเติมในในทีมนี้คือมัน defense เยอะทุกตัวเลยครับ นะสิบหกก็ติดการ์ดได้ไงเออคือแทงได้หมดเลยอะ Cell ก็แทงได้โกฮังก็ไม่ต้องพูดถึงนะโกฮังนี่ก็คือ ถึกอยู่แล้วครับโกฮัง แอล อาร์ นะฮะ ส่วนสิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็แทงได้เหมือนกันไงสิบแปดก็หลบได้กัน damage ได้ สิบเจ็ดก็ stack defense ได้ต่างหากด้วยโอ้โหคือแบบ ความถึกนี่คือไว้ใจได้เลยครับนะสบายมากบอกเลยว่าชิวๆฮะโอ้โห ยังไงวะเนี่ยฮะ ก็อยากเลือดต่ำจริงๆอะนะแต่แม่งเอ้ยทำไม่ได้วะ <laughs> ทำไม่ได้จริงอะเนี่ยฮะพูดเลยนะ ทำไม่ได้จริงๆอะเนี่ย จะมาโชว์เปลี่ยนร่างตามเนื้อเรื่องสักหน่อยแม่งไม่ได้เปลี่ยนร่างแล้วมั้งเนี่ยโกฮังเนี่ยอยากเปลี่ยนร่างมากเลย ขอร้องล่ะ ผมอยากเปลี่ยนร่างมาก จะได้แบบตามเนื้อเรื่องไงเอออุตส่าห์เล่นในด่าน Cell สักทีอะไรอย่างงี้ นะ ตอนแรกกะจะเล่นในด่านของด่านยาวของโกคูนะแต่ไม่ได้วะ ไม้ตายเข้ามาเขาไม่น่าเข้าดีฮะ เนี่ย ไม่เข้านะ คือแม่งถึกเกินไปเว้ย defense แม่งแบบ สามแสนสี่แสนง่ายๆเลยอ่ะ มันแบบตีแค่ไม่กี่ทีแล้วมันเบิ้ลบ่อยไงประเด็นน่ะ ยิ่งบิวอัพมาดีก็ยิ่งถึกเท่านั้นครับนะ เพราะพอดีผมสิบเจ็ดผมมันเบิ้ลบ่อยไง มันก็เลยแบบถึกมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องรอ stack หลาย turn นะ แค่ สาม turn สี่ turn ก็ถึกมากก็แหละสิบเจ็ดเนี่ย ดีมาก เอาล่ะ คราวนี้ยังไงดี โอ้โห โกฮังเมื่อไหร่จะเปลี่ยนร่าง เมื่อไหร่จะเลือดต่ำวะเนี่ย เอ้ย แม่ง เอ้ย อยากเลือดต่ำจริงๆเลย นะ ทำไม่ได้ รู้ตัว ไม่แน่ครับ ถ้าตอนใน phase ของ Cell สุดท้ายที่เป็นสีเหลืองเนี่ย เราอาจจะสามารถให้พวกตัวสีม่วงของทีมเราไปโดนโจมตีได้นะ โดนไม้ตายสักหนึ่งครั้งน่าจะเจ็บใช้ได้แหละ เออ ถ้าได้เปลี่ยนร่างอยู่ฮะ แต่จริงโกฮังฟ้าคือ มันไม่ต้องเปลี่ยนร่างก็เก่งแล้วว่ะ เออ คือไม่ต้องเปลี่ยนร่างยังดีกว่าด้วยซ้ำ มันถึกนะครับ มันถึกแล้วก็แรงอยู่แล้วด้วย นะ แต่เปลี่ยนร่างก็ มันเปลี่ยนร่างก็ไม่ได้แย่ขึ้นไง มันก็ดีอยู่นะ ถ้าเปลี่ยนร่างอ่ะ เข้าไหม ไม่เข้า โอ้ย น่าจะด่านมันเก่าเกินไปหรือเปล่า ด่านแม่งเก่าเกินไปตีไม่เข้าไอ้ฮะ ผมก็ไม่ได้ให้โกฮังได้เปลี่ยนร่างมานานแล้วนะ แบบไม่ได้เปลี่ยนร่างมาโคตรนานแล้วโกฮังเนี่ย ปกติก็คือเล่นแต่ร่างแรกอะลืมไปแล้วว่ามันเปลี่ยนร่างได้อะ <laughs> เปลี่ยนร่างก็แบบใช้เงื่อนไขเยอะมากครับ เออเลยแบบว่าเปลี่ยนร่างค่อนข้างจะยากหน่อยนึง เวลาเล่นในทีมอื่นนะครับ สิบแปดนี่ defense แสนสี่เท่าเดิม สิบเจ็ดแม่ง defense สี่แสนแล้วฮะ เชดโด defense แม่งเหมือนตัวละครแบบสาย stack แบบโดคังเฟสเลยนะ ตัวเนี้ย สิบเจ็ดเนี่ย โหดมากฮะ แง่ของ defense นะ สิบแปดก็หลบบ่อยๆแม่ง หลบไม่ได้ไม่แชนนะ แม่งหลบบ่อยชิบหาย ถึงไม่หลบก็โดนโจมตีไม่น่าเข้าฮะนะ มันก็ถึกอยู่น้อยนิดนึงอ่ะ มี damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่อ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรมากนะ ไปครับ ถ้าขโมยตำนาน อืม คิริคอนล้านเก้าเรียบร้อย คิริคอนก็ตาย ต่อไปเจอ Cell สีเหลืองแล้ว อ่ะ มา Cell เหลืองนี่คือเราต้องให้ Cell ม่วงมาโดนโจมตีใช่ไหม น่าจะเจ็บใช้ได้อยู่ฮะ นะ อืม น่าสนใจดีนะเนี่ย Cell ม่วง มันจะตีไม่ตายใส่ช่องไหนมากกว่า อยากรู้เนี่ยแหละ จะใส่ใครแม้ตายเนี่ย อยากรู้มากเลย ขอให้ใส่ใส่ Cell สีม่วงของเรานะ นะครับ Cell ไม่ตายใส่ Cell เข้ามา เออ งงไหม มา ขอร้องละไอ Cell ไอ Cell เหลืองมึงไม่ตายใส่ Cell กูเข้ามานะเว้ย เออ ดี แต่จะเข้าเท่าไหร่เนี่ยประเด็น จะโดนหนักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแบบว่าไม่ได้อะไรมากหรือเปล่า อุ้ย ใช้ได้อยู่ ต่ำแล้วเนี่ย เลือดต่ำแล้วครับ turn หน้าที่โกฮังโผล่มาจะได้เปลี่ยนร่างแน่นอน ผมบอกเลย แล้วก็ตามเนื้อเรื่องไง ปะทะกับ Cell perfect form โอ้โห ยัดเข้ นี่แม่ง canon ชัด ต้องรอเปลี่ยนร่างก่อนครับ รอสิบหกโดนเหยียบหัวก่อน นะ โอเค แต่เราต้องเสียสละให้ อี ซี เอ พ่อลูกไปอยู่ turn อื่นไปครับ เสียสละ turn ไปครับ เสียตัวละครสาย support ไปหนึ่ง turn ไม่เป็นไร ได้อยู่ ทีนี้ก็แค่ให้เรา เราก็แค่ต้องอย่างนี้ครับ ง่ายๆเนาะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะว่า สิบเจ็ด นี่คือแทงได้สบาย สิบแปด นี่ก็หลบได้เนาะ แทงได้ด้วยเหมือนกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบหก เรานี่ก็ น่าเป็นห่วงอยู่นะ เพราะว่า สิบหก เรามันก็ติดการ์ดแบบ high chance เนาะ ถ้าไม่ติดก็โดนโจมตีแรงอยู่ดีครับ แต่คิดว่าน่าจะไหวอยู่ ไม่น่าจะเลวร้ายเท่าไหร่ มา โอเคฮะ turn หน้าถ้าเราเลือดไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราจะสามารถกด skill active ให้กับโกฮังได้นะ เพราะว่า Cell นี่คือมันจะเปลี่ยนร่างอัตโนมัติไงเวลาเลือดต่ำนะครับ คือเราอ่ะต้องคงสภาพเลือดแบบนี้เอาไว้ก่อนนะครับ คงสภาพเลือดแบบสัก เอ่อประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อน จะได้เปลี่ยนร่างได้ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้แหละผมว่า ยี่สิบเจ็ด โดนไม้ตายเข้าไปแล้วครับ สบายแล้ว <laughs> ไอเทมไม่ได้ใช้เลยอะ ใช้ครั้งเดียวคือตอนเริ่ม turn ไปแล้วก็ใช้แล้วก็หมดเลยก็ไม่ได้ใช้เลยฮะ ลืมไปเลยแม่ง นะครับ หมัดเข้าไป เข้าเบ้าหน้า มา โกฮัง ถึงเวลาเปลี่ยนร่างของนายแหละ เอาล่ะโกฮัง เอาล่ะ โอ้โห ไม่ได้เปลี่ยนร่างโคตรนานเลยว่ะ แล้วแม่งล็อกตำแหน่งได้เชี่ยมาก โอ้โห เวนเอ้ย โอ้ my god จะได้เปลี่ยนร่างอยู่แล้ว ล็อกสองตัวเลยเหรอวะ ไอ้บ้านี่ เล่นไม่ซื่อแล้วมึงเนี่ยฮะ เปลี่ยนร่างแม่งเลย โกฮังกูโกรธเลย มึงล็อกตำแหน่งอย่างนี้ มึงล็อกอย่างนี้เหรอ กูโกรธเลย ล็อกได้เฮี้ยมาก โอ้โห ถ้าล็อกโกฮังช่องแรกไม่ว่าหรอก แม่งล็อก Cell สองช่องแรกด้วยนะ แม่งจับแบบ อื้อหือ ตำรวจเลยอะ โพลิส Cell เลยเฮี้ย มายังไงดีวะเนี่ย ไหวปะวะ ตายได้อะเนี่ย เออ แม่งยังไงเดีย เอ่อ บัฟ เอ ดี เค ไปก่อนแล้วกันนะ จะได้ตีหนักๆเข้าไปครับ อืม แบบหนักๆนะ ขอแบบหนักๆเลยแล้วกัน ตีแบบบึ้มๆ ทีเดียวจอดอะไรอย่างงี้ โอเค แล้วก็โกฮังนี่คือ แม่งเอ้ย เวรจริงเลยนะเนี่ย ฮะ เพิ่งเปลี่ยนร่างแท้ๆ โอ้โห ลูกแก้วฟ้าเยอะมาก ไป หิวกลับเข้ามา เต็มหลอด เยี่ยม ไม่ต้องห่วง สบายแล้ว ยังไงเราก็รอดตายได้ครับ มา ถึงเวลาของน้าแล้ว Cell ลาก่อน สิบแปดล้าน <laughs> เท่มากฮะ ไม่ได้เปลี่ยนร่างซะนานเนาะ หายคิดถึงเลยเนี่ย โกฮังฟ้าเนี่ย แปดล้านเรียบร้อย จะเหลืออะไรอ่ะ นะ โอเค ผมต้องปิดฉากตามแคนนอนเว้ย ผมต้องให้โกฮังฟ้าได้ปิดฉาก Cell ร่างนี้เว้ย นะ ต้องทำให้ได้ครับ แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ อย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ อย่างนี้ ชึบ แบบนี้ ชึบ แบบนี้ ชึบ คิดว่ายังไม่น่าตายนะฮะ ต้องรอ โอ้โห ไม้ตายเสร็จพ่อลูกเข้ามาเจ็บมาเนี่ย เท่าไหร่ แสนเจ็ดได้อยู่ฮะ ไม่ได้เลวร้ายมาก โอเคอยู่ <laughs> ล็อกโคตรแย่ สิบแปด สองล้านห้าครับ แรงนะเนี่ยเกือบมันครึ่งจะสามล้านแล้วอ่ะ อย่าเบิ้ลนะเว้ย ดีมาก ไม่งั้นนี่คือ Cell มันจะตายไวมากเมื่อกี้ โอ้โหทีนี้สีม่วงสามตัวเลย เวละ ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ อย่างนี้แล้วกัน อ่ะฮะ ชึบ แล้วก็ เอ่อ อย่างนี้ ชึบ แล้วก็อย่างนี้ ชึบ อ่ะฮะ โอเค รู้สึกเล่นมานานแล้วเนี่ยทีมเนี้ย เล่นนานอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ยอมรับว่าทีมผมว่ามันทีมมันเล่นสนุกดีนะทีมเนี้ยผมชอบนะ เพราะว่ามันได้เล่นตัวละครที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้งานบ่อยเท่าไหร่ไง เช่นแบบพวกสิบแปดกับสิบเจ็ดอะไรเงี้ย จากภาค Z นะนะ ไม่ได้หยิบมาเล่นบ่อยเท่าไหร่ด้วยครับ นะ สิบเจ็ด สิบแปด ฟิวเจอร์ก็อยู่นะ คือมันอยู่แบบหลายตัวมากครับนะ ตัวละครเก่าๆนะ อืม มา โกฮังจะฆ่าได้ป่าวะเนี่ย น่าจะยากนะ ต้อง critical ถึงจะสามารถฆ่าได้ มันก็ต้อง critical นะนะ ได้อยู่ฮะ มา ใช้เทมช่วยแล้วกัน แบบนี้ เปลี่ยนมา ได้อยู่ฮะ เก็บเข้าไปเจ็ดลูก อืม นี่ก็เก็บเข้าไป อืม ถ้าโกฮังคีก็ทีเดียวตายครับ ไม่น่ารอดอยู่แล้ว Cell ไม่ก็เบิ้ลก็ได้สักอย่างหนึ่ง เบิ้ลกับ critical เนี่ยแหละ เลือกเอา ถ้าไม่คีก็ไม่น่าฆ่าตายนะฮะ ตรงนี้ มาครับ โกฮัง Father Son คาเมฮามิห้า สิบสามล้าน ย่า แรงมาก ไปเลย ว้า ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห แล้วก็นี่ครับ กลับไปร่างผมดำ ผมทำได้แล้วคุณพ่อ เรียบร้อย แปดล้าน Cell นี่คือตัวหายไปเลยครับ เพิ่งเปลี่ยนร่างไปร่าง Perfect Cell มา แม่งตายหาแล้ว <laughs> สนุกนะทีมเนี่ย เออ ก็ใช้ได้ครับ สรุปก็คือเป็นทีมที่มันก็เก่งครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบหยิบมาใช้งานบ่อยนะ ไม่ได้เก่งกับ full power มากนะครับ เรื่องของการแทงก็ดีทั้งทีมเลยครับ แทงได้หมดทั้งทีมเลย แทงได้ damage แรง แต่ต้อง stack นานหน่อยนึง ต้อง stack ระดับหนึ่งอ่ะ อืม ตัวละคร damage คือมันตกที่โกฮังอะครับ ตัวละครอื่นก็เรียกได้ว่า damage ก็มี แต่มัน damage ไม่ได้แรงมากไง ต้องคอย stack ไปก่อนนะครับ ต้องคอย build up ไปก่อนอะไรอย่างนี้ก็ นะ มันก็ใช้เวลาในการจบเกมนานอยู่เหมือนกันแหละ เอาเข้าจริงแล้วนะ อืม แต่ก็ถ้าถ้าแบบว่าเน้นความสมดุลนี่คือมันก็สมดุลดีนะครับ อืม ใช้ได้เลยแหละ งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ วู้